สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีตอนเช้าตอนนี้ก็ประมาณตีห้าเนาะตีห้าเพิ่งแต่ ล้างหน้าปะแป้งทาครีมนะคะ <laughs> นะคะวันนี้ก็คือหุงข้าวนะคะกำลังทำการหุงข้าวแล้วก็วันนี้มีเมนูอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือทอดปลา ทอดปลานี้เราถวายได้ได้สองวันแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราทอดเป็นปลาดุกนะคะซื้อปลาดุกมาจากสังขะนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นปลาดุกตากแห้งนะคะก็คือเขามีปลาดุกจำนวนเยอะแล้วเขาก็ทำเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นปลาดุกแดดเดียวอะไรอย่างนี้เนาะคือตากตากพอแต่หมาดๆเราก็เลยซื้อมาเหมาเลยนะคะเหมาเข่งเลย ที่มันตายแล้วเนาะนะคะก็เลยวันนี้ก็เลยมาทอดนะคะเพื่อที่จะ เอาไปถวายพระนะคะ นะคะส่วนมากเราก็จะทอดถวายพระในช่วงที่ ไม่ใช่วันพระนะคะไม่ใช่วันพระเพราะอะไรเพราะว่า ผู้คนจะค่อนข้างมาทำบุญเยอะเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าอาหารค่อนข้างเยอะแต่จริงๆเมื่อวานก็ทำลงไปนะคะประมาณประมาณยี่สิบตัวสิบตัวยี่สิบตัวนะปลาปลาดุกเนาะวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะคะที่เป็นปลาดุกเห็นไหม นี่คือปลาดุกนะคะอืม อันนี้คือ ปลาดุก ทอดนะคะเป็นเมนูถวายพระวันนี้นะคะท่านผู้ชมขา ค่ะ อืม โอเค ค่ะเช้าเช้าวันนี้ตื่นมาตอนเช้านะคะก็จะเก็บที่นอนหมอนมุ้งเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะหุงข้าวนะคะแล้วก็ทำกับข้าวเพื่อที่จะไปถวายพระก่อนนะคะเมื่อไปถวายพระเสร็จแล้ววันนี้ก็จะมีประชุมเช้าประมาณเก้าโมงนะคะเก้าโมงเสร็จแล้วออกตอนเที่ยงนะคะรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็จะได้ไป ต่างอำเภอนะคะเพื่อที่จะประกอบ เรื่องราวต่างๆนะคะแล้วก็เตรียมที่จะสวดมนต์ปีใหม่ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าสวัสดีและทักทายยามเช้านะคะ